ตอนนี้นะครับในเพจโซเชียลนะครับในเพจใน โซเชียลต่างๆ ก็มีการนำเสนอเรื่องราวของกลุ่มแรงงานต่างด้าวชาวพม่า ที่เข้าไปชุมนุมกันในสวนหลวงรเก้าโดยพวกเขาใส่เสื้อสีแดง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ากลุ่มคนเหล่านี้สื่อความหมายอะไรหรืออยากจะเรียกร้องสิทธิ์เท่าคนไทย แต่ผมแปลกใจคือทำไมไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้เลย คือยังปล่อยให้มีการชุมนุมกันอยู่ ผมก็อยากจะบอกนะที่นี่ประเทศไทยนะไม่ใช่ใครจะมาทำอะไรก็ได้โดยเฉพาะคนต่างชาติเนี่ย ถ้าคุณอยากจะเรียกร้องสิทธิ์อะไรแรงงานเหล่านี้จะจะเรียกร้องสิทธิ์อะไรนี่ทำไมไม่กลับไปเรียกร้องสิทธิ์ของตนเองที่ประเทศ ตัวเอง อย่างพม่านี่ ถ้าจะเรียกร้องอะไรทำไมไม่กลับไปที่พม่ามาเรียกร้อง อ่า อ่าที่ประเทศไทยทำไมมาเลยมาเรียกร้องให้คนไทยเดือดร้อนทำไม สวนหลวงรเก้านี่ก็ ถือว่าเป็นสถานที่อ่าเป็นสวนสาธารณะที่คนไทยเข้าไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจแต่เมื่อมีคนกลุ่มนี้กลุ่มพม่ากลุ่มนี้เข้ามามาเรียกร้องโน่นนี่นั่น ตำรวจก็เงียบทั้งทั้งที่โซเชียลไทยข่าวก็ออกอยู่บ่อยๆก็ไม่เห็นมีใครมาตรวจสอบเรื่องนี้เลย ไม่เพียงแต่ กลุ่มชาวพม่ากลุ่มนี้นะพวกแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้เนี่ย ก็ยังมีวัยรุ่นคูเวตเข้าไปแว้นรถเสียงดังในแถบพัทยาเนี่ย ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน ชาวไทยเป็นอย่างมาก คือผมก็แปลกใจทำไมวัยรุ่นกลุ่มนี้วัยรุ่นชาวคูเวตเนี่ยชอบเข้ามาปั่นป่วนในประเทศไทยอ่ะ แล้วทำไมไม่มีเจ้าที่เข้าไปตรวจสอบ มาเบิ้ลรถเสียงดังคงคิดว่าตัวเองรวยนึกอยากจะทำอะไรก็ได้เหรอในประเทศไทยอ่ะ โอเคแหละ รวยก็รวยจริง แต่รวยแบบนี้การกระทำแบบนี้มันมาสร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทยเนี่ย มัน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 รับไม่ได้หรอก ผมว่าน่าจะส่งกลับไปแล้วก็ขึ้นแบ็คลิสต์ไม่ต้องให้เข้าประเทศอีก โดยเฉพาะกลุ่มแรงงานต่างด้าวชาวพม่านี่ที่ออกมาเรียกร้องสิทธิเท่าเทียมคนไทยเรียกร้องโน่นนี่นั่น อยากจะถามมันมันยังไม่เข็ดไม่หลาบอีกเลย คืออยากจะมาเรียกร้องอ่ะที่จริงแรงงานในพม่าในประเทศไทยนี่ก็บอกว่ามีเป็นล้านนั่นแหละ แต่มันจะมีคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้มามามา มาสร้างความเดือดร้อนอ่ะมาปั่นหู มาปลุกปั่น เหมือนเป็นการคล้ายๆว่าจะมีการก่อเกิดให้อ่าคล้ายๆว่าอยากให้มีการชุมนุมในประเทศไทยอ่ะ โอ้ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไปไหนหมดทำไมไม่มาตรวจสอบเรื่องนี้เลย ซึ่งข่าวนี้นะครับคือทางโซเชียลไทย ทาง account ไทย ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook YouTube หรืออื่นๆเนี่ย ก็พยายามนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ออกไปอยู่ แต่ก็เรื่องยังเงียบและคนกลุ่มนี้ก็ยังชุมนุมกันต่อไปเรียกร้องกันต่อไป คือ ผมไม่รู้พูดยังไงนะกับ บรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องอ่ะ ทำไมไม่มาตรวจสอบเรื่องนี้ มันมันเหมือนว่าปล่อยปละละเลยเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ผมว่าถ้ายังมีการปล่อยปละละเลยแบบนี้นะ มันก็ต้องได้ใจอ่ะมันก็ต้อง คิดอะไรใหญ่ๆกว่านี้แน่นอนอาจจะยกระดับ การชุมนุมขึ้นไปอีก เพราะว่ามันคิดว่า ไม่มีเจ้าที่ของไทยมาสนใจไม่มีเจ้าที่ของไทยมาวุ่นวาย มันก็คงจะได้ใจผมเชื่อว่าแต่ต่อไปเนี่ยถ้ายังเป็นแบบนี้เนี่ย มันคงจะเป็นเรื่องราวคล้ายๆว่ามันคงจะยกระดับการชุมนุมการ รณรงค์อะไรของมันก็ไม่รู้ให้ใหญ่กว่าเดิมแน่นอนนะครับ ก็อยากจะฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เข้ามาเห็นคลิปผมแล้วก็อยากให้เข้าไปตรวจสอบหน่อยนะครับอยากให้เข้าไปตรวจสอบหน่อย ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง สมควรที่จะมีบท ลงโทษแบบไหนกับคนกลุ่มนี้ก็ ว่ากันไปนะครับขอเพียงแค่ พวกท่านนี่เข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้